สวัสดีนะทุกคน วันนี้ครับเรามาอยู่ในเกม เรามาอยู่ในเกม Roblox เลยครับ กับแบบ Sol's RNG เลยว้าว ส่วนแบบนี้ครับเป็นแบบ เป็นแบบที่เราจะต้องเป็นแบบแนว อาร์ เอ็น จี ครับ เราจะต้องสุ่มสุ่มอะไรนะออร่านะครับ สุ่มออร่านี่แบบเพื่อนนี่ เพื่อนเป็นหนึ่งในสามแสนห้า นี่เป็นสวรรค์ ที่จันทรคติหนึ่งในห้าหมื่น อันนี้ทไวไลท์หนึ่งในหกล้านครับ โอเค มา เราจะมาสุ่มกัน ธรรมชาติ มาลองดู ติดตั้งมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นออร่าแบบนี้ หนึ่งในแปดนะครับ มาดูกัน ขอแบบ บอกมาว่า ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีแล้ว โอเคครับ ไม่ธรรมดา ไม่เอาอะ อยากได้เทพเจ้า โทปาสมา มันจะเป็น อู้ มัน มันเหมือนจะเป็นแบบ มีแสงออร่า มีอะไรอ่ะ คูณสองลัก ลักเลดี้ มันจะคูณสอง คูณสองโชคอ่ะ นี่เท่นะ หนึ่งในร้อยห้าสิบโทปาสเนี่ย ก็สวยอยู่ เทพเจ้ามา อันนี้เหมือน อู้ มีโล่ด้วย แบบ ป้องกัน หนึ่งในสามสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เราสามารถลบได้นะครับ จะลบอะไรดี ลบไป โอเค เราก็ลบได้ นี่ครับ มา ไม่เอา โอเค ไม่เอา ไม่เอา อืม หายากเอามา ชิว อันนี้ก็ถึงในสิบหก ก็ ก็ดีนะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ มาสุ่มกัน ไม่เอาอ่ะดีไม่เอาแล้ว อยากได้ความโกรธ มรกตเอามาเลยหนึ่งในห้าร้อย เฮ้ยนี่สวยนี่สวย อันนี้สวยมากเลย เท่เนาะ คูณสองลัคกี้มาอีกแล้ว เทพเจ้าไม่เอาแล้ว มีละ ไม่เอาแล้ว อยากได้เลือดไหลกับความโกรธ น่าจะดีอู้มีควาควาเลียมด้วย ไม่เอาครับ ไม่เอาแล้ว หายากแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วมีแล้ว เอามาเลยรูบี้ขอดูหน่อย อ๋อมันเป็นอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ เคกระเป๋ายังไม่เต็ม อืม มา เอาไปเลยห้าม ตั้ง นี่อย่างเท่ แมวหายาก แมว ไม่เอาแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาเลยกล็อก ผมได้กล็อกทุกคน โห skin แบบเท่มาก แล้วมันหนึ่งในเท่าไหร่ หนึ่งใน มองไม่ค่อยเห็นอ่ะมันมันนี่ อยากลบประเด็นหนึ่งออกเอาเทพเจ้าออก หรือเอาหายากออกเลย ไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วรอบนี้เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยสีแดงแดงเฮ้ยหนึ่งในหนึ่งพันสี่เดียโบลี่โอ้โหมาเลย โคตรเท่อะโอ้โห เฮ้ยเท่เท่เท่ skin นี้เท่ดี ออร่านี้โคตรเท่ แต่ของเพื่อนเท่กว่าอะไรอะ แรวอลเลอร์โหเท่หนึ่งในล้านสอง แปดหมื่น นี่ครับ อันนี้ นี่หนึ่งในพันห้าอันนี้มองไม่เห็นอะ ชอบอันนี้มากกว่าดูสวยดี ไม่เอาแล้ว ไม่เอา ไม่เอา โอเคเอาความโกรธมา นี่ความโกรธ ดูแบบมีความโกรธนะครับนี่มีแสงไฟออกมาจากตัว อันนี้ก็ อันนี้มันมองโคตรยาก หนึ่งในพันเจ็ดนะครับ อันนี้หนึ่งในพันเจ็ดโอเค ชอบอันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ไหน หายไปไหนวะ โอ้มันหายไปแล้ว ติดตั้งอันนี้เลยแล้วกัน โอเคครับ สิบสองโชค ก็ยังไม่ได้อยู่ดี มา ลมออกมาเลย นี่เป็นสายลมนะพัดผ่านตัวเรา หนึ่งในเก้าร้อยนะ คริสตัล ขอลองดูก่อน เออมันพื้นที่มันเต็มอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาอ่า เอาความโกรธออกแล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะมาดูเฉยๆ ก็เป็นอย่างเงี้ย โอเค ลบเถอะ อืม เทพเจ้าไม่เอา ไม่เอา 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 โอเคครับ ครับ ไม่เอา เฮ้ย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 มีแสงออร่าอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะได้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย น้ำค้างแข็งถาวรหนึ่งใน สองพันเอ้ยสองหมื่นสี่พันห้าร้อยโอ้โห เอามาเลย นี่ อ้าวทำไมนี้มันเป็นเจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย อันนี้เท่นี่เท่เก็บไว้ โอเคพื้นที่มันเต็มแล้วเราต้องลบอะไรอันหนึ่งหนึ่งออก ตอนลบโทปัสไป โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับแล้วขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย